โครงการศึกรวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีสุคนธ์ ศรีอรุณ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์จัดโครงการศึกวันรวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดในวันตำรวจแห่งชาติวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม โดยร่วมกับสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำนักมวยต้นกล้ามวยไทยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ร่วมขึ้นชกกับนักมวยจากต่างพื้นที่ ซึ่ง การจัดโครงการนี้เป็นที่น่าชื่นชมและรับทราบว่าเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ เด็ก เยาวชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพห่างไกลยาเสพติด และมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การพัฒนาคนในชาติให้มีความสมัครสมานสามัคคี มีระเบียบวินัย รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและประเทศชาติอีกด้วย โดยการจัดงานดังกล่าว มีนายนายภัทรชัยมุ่งเจริญพร นายกสมาคมกีฬาต้นกล้ามวยไทย การดำเนินโครงการจัดศึกมวยรวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ นโยบายและแผนความมั่นคงที่ แปด การป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด มุ่งเน้นการป้องกันประชากรทุกกลุ่มเป้าหมาย ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยเสริมสร้างความเข้มแข็งในระดับปัจเจกบุคคล ครอบครัว ชุมชน สร้างภูมิคุ้มกันระดับบุคคล ด้วยการเสริมสร้างทัศนคติและความรู้เท่าทันยาเสพติด โดยสร้างความเข้มแข็งและการมีส่วนร่วมของภาครัฐ ภาคเอกชน หน่วยงานท้องถิ่น ครอบครัวและชุมชน ในการเฝ้าระวังและป้องกันยาเสพติด จัดระเบียบสังคม และปรับสภาพแวดล้อมเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงในการเข้าสู่วงจรยาเสพติด ส่งเสริมบทบาทของสถาบันครอบครัวให้เป็นกลไกสำคัญในการป้องกันสมาชิกให้ปลอดภัยจากยาเสพติด การออกกำลังกายและการเล่นกีฬาเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีแนวคิดที่จะแสวงหาแนวทางแห่งการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยให้แข็งแรงและจิตใจที่แจ่มใส กีฬานับเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่งประการหนึ่งที่เอื้ออำนวยให้เด็ก เยาวชน และประชาชน สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ซึ่งกีฬามวยเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิต มีแนวคิดที่แสวงหาแนวทางแห่งการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยจัดคู่มวยต้นกล้า มวยไทย ห้า คู่ และมวยคู่เอก คู่รองอีก สิบ คู่ ท่ามกลางบรรยากาศ ที่บรรดากองเชียร์ทั้งไทยและต่างชาติ ที่ร่วมเชียร์ให้กำลังใจไร้แอลกอฮอล์ในวันออกพรรษา